อั้ม พัชราภาอวดชุดอยู่บ้าน แฟนคลับแซว ขายาวถึงอุดร เรียกว่านานๆนั้นครับจะโชว์หุ่นสักที แต่มาแต่ละทีนะครับแม่ก็จัดเต็ม ล่าสุดนั้น อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อขออวดชุดอยู่บ้านสุดแซ่บพร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า น้องไตเติ้ลกับชุดอยู่บ้านของแม่ไตเติ้ลงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆน้องๆในวงการนะครับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ สวยมากน้องสาวพี่คนนี้ อืม ชนะเลิศ ขายาวมาก แม่ร้อนใช่ไหมคะ นอกจากนี้ครับก็ยังมีเหล่าแฟนคลับของอั้มนะครับก็เข้ามาชื่นชมเช่นกันว่า ขายาวกว่าอนาคตหนูอีกค่ะ ขาแม่นั้นยาวถึงอุดรค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกน่ารัก นี่กรี๊ดเลย แม่แซ่บมาก แม่สวยมากกับชุดอยู่บ้าน น้องไตเติ้ลน่ารัก ต้องบอกเลยครับว่างานนี้แม่อั้มนั้นจัดเต็มจริงๆ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ